ลิซ่า comeback ในรายการ Youth With You ท่าเต้นคือปังมาก โดยก่อนหน้านี้นะครับ รายการ Youth With You ซีซั่น3ได้เปิดตัวลิซ่าอย่างเป็นทางการ ในฐานะ dance mentor ประจำรายการอีกครั้ง ซึ่งรายการจะมีขึ้นเร็วๆนี้ครับ งานนี้หลังจากที่ทางรายการได้เปิดตัวสาวลิซ่าแล้ว ก็ทำเอาแฟนคลับถึงกับเฮรั่นเพราะจะได้เห็นครูลิซ่าอีกครั้งนั่นเองครับ ล่าสุด Youth With You ซีซั่น3ได้ปล่อยคลิปเต้นเปิดตัวอย่างเป็นทางการออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ แต่ครั้งนี้เนื่องจากเป็นสถานการณ์การแพร่โควิด -19 ทำให้ลิซ่านั้นไม่สามารถเดินทางไปร่วมงานที่ประเทศจีนได้ ทำให้ต้องมีการเปิดแบบออนไลน์ ระหว่างที่เปิดตัวลิซ่าก็ได้เต้นอย่างเต็มที่ ทั้งนี้ผู้เข้าประกวดต่างตื่นตาตื่นใจกับท่าเต้นของลิซ่าเป็นอย่างมากเลยครับ